กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็มีกับน้ำหมีช่างไอ-น่า-หมีเช่นเคยนะครับก็ งบหนึ่งพันบาทวันนี้ เอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะมันมีอะไรเนี่ยอ๋อ รางวัลรางวัลรางวัลของเขาเราไม่เกี่ยวหรอกเราไม่ตึงขนาดนั้นนะ <laughs> โอเค ก็เข้าเรื่องกันดีกว่าเราไป ห้องธรรมดาดีกว่านะวันนี้ ก็ รับชมด้วยความบันเทิงนะจ๊ะใครชอบขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ให้น้ำหมีด้วย ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาดใคร ที่มีปัญหาทางด้านการเงินไม่แนะนำนะจ๊ะ โอ้ย ตัวแรกตัวแรก แล้วมันค้างอะไรก่อน อู้แม่งไม่แตกอ่ะทุกคน อือระเบิดเข้า สวย สวยครับ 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 เนี่ยแต่ อัศวินพระราชาเออ กำลังจะบ่นเลย แต่พระราชินีนี่ไม่แตกนะ แข็งปาก แข็งปากนี่ก็แข็งปาก นี่ล่ะ โอ้โห ตีก่อนแต่เขาได้ จะบ้าไปแล้ว อือ อือ โธ่ตาย อือหือ ฮือแข็งเกิน เออพระราชินีมาแล้วร้อยห้าสิบ ไปแม่งใส่เบ็ดสองห้าเลยปะ โหสี่สิบทีไม่แตก จะบ้าเปล่าไอ้ชาย จะเกลือบ่ได้เด้อ จะเกลือบ่ได้เด้อ อู้อู้ไม่ได้ ไม่ฉุนค้อนห้ามั้งดิ เมื่อวานค้อนห้าโคตรมันอะ โคตรดีอะทุกคน วันนี้เอาหน่อยวันนี้เอาหน่อย วันนี้ก็เอาหน่อย เออ สวยครับ เออห้าร้อยพระราชินีสวยงามมาก พระราชาต่อไปสวยครับเข้ามาสี่ร้อยโอ้โห พอดิรออะไรอ่ะพี่น้อง ไป ถอนโอเคก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้ากันวันนี้ขอ